นางแม่บ่พาจะไป
สวัสดีครับมื้อนี้
ยังนอนแม่สิไปกรุงเทพ
พบกับแม่ย่าพารวยครับแม่ย่าพารวยกดไลค์กดติดตามกันครับ แขกรับเชิญแบบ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 
แข
<laughs> อ่ะ
กรับเชิญ
มามันมานกันต่อครับฮานอยปกติครับวันเสาร์ที่13กดไลค์กดติดตามนะครับฮานอยปกติ
14 6
นะครับแม่ย่าพารวยครับ ฮานอยปกติมันมัน
38
ปีหน้าจะได้พบกับ แม่ย่าพารวยออนทัวร์ครับออนทัวร์ ที่เช่นไปป่าไปหาหน่อไม้ <laughs> ออนทัวร์ ตอนนี้เฮ็ดออกหลายครับ
4
หน้านี้ก็มีแต่คนปลูกต้นไม้เยอะครับปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนซอยกันเด้อ
3 4
เขาว่าน้ำจะท่วมโลกว่าซั่น ปลูกต้นไม้ไว้พอมีหม้องเกาะเด้อ <laughs> ถ้าน้ำท่วมโลกแต่ว่ามันสิท่วมฮอดนี้อยู่บ่แม่
ของหัวใจ
บ้านเรา
ที่เคลื่อนบักเบ็ดยังท่วม
ท่วมบ่ฮะ
ท่วมบ้าน
อ้าวเหรอ
ท่วมฮอดเทิงประตูหู
โอ้ สมุทรปราการครับ มันติดหัวซื่อๆแม่นบ่มันจั่งบ่ท่วมทางใน
มันสูงซื่อ มันขึ้นฮอด เห็นบ่ถังขยะขาวๆ
อืม โอ้ สมุทรปราการน้ำท่วมครับเมื่อวาน เส้น บางพลี ซอยวัดหลวงพ่อโตครับ น้ำท่วมว่าซั่น
ซอยวัดหลวงพ่อ
แถวนั้นจะมีคลองเยอะครับแถวนั้น
9 9 4 7 74 เนมซอยแหน่แม่หา74 74
ว่าอะไรกินหน่อไม้เกี้ยงเนาะแม่เนาะ มันคงสิโผล่เบิดเลยเด้ ยาม
จนมันยาวท่วมหัว
บ่ได้กินเลย
โอ้ย
เอ้ย ได้กินสามหน่อ
574 ให้แม่
หน่อไม้เกี้ยง อร่อย อร่อย ครับ
เลขลาว
สี่ตัวละ
อ๋อ 45 ไอ้ตัว 46 มันไม่เอาจับเจือ
เอาห้าตัวครับ
ห้าตัว
มี 46 ครับ 46 16 ครับ 76 34 ครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย 53 ครับ เลขยึกๆ ยื้อๆ 53 เด้อ เลขวิ่งเพิ่นครับ มีเก้าละครับ ยังน้อ 96 บ่ หรือ 4
ไม่เอา 4 ละ
94 ครับ อ๋อ ฮานอยปกติครับ โชคดีมีชัย ร่ำๆ รวยๆ กดไลค์ กดติดตามครับ ครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ของแม่ย่า สำหรับคลิปนี้ ให้ทุกผู้ทุกคนมันมากันครับ สวัสดีครับ